สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับฮานะครับใน Channel Hard Play Channel นะครับ วันนี้นะครับฮาก็จะมาทำ Q&A สกุชชี่นะครับ จริงๆนะครับพี่ซันเดย์นะครับเขาท้า ฮามาตั้งแต่แบบนานแล้วนะครับ ก็ ตั้งแต่แบบปิดเทอมแรกๆนะครับ แต่ว่าฮาก็เพิ่งนึกได้นะครับ ก็เลยมาทำนะครับ จริงๆนะครับ พี่เขาก็ท้าฮามานะครับ ทั้งหมด 20 ข้อ 20 ข้อนะครับ แต่ว่าฮาก็ ทำแค่ 7 ข้อนะครับ เพราะว่า ทำ20 ข้อไม่ไหวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู คำถามข้อแรกกันเลยครับคำถามข้อแรกนะครับ ก็จะเป็นสกุชชี่ของกินที่ชอบนะครับ ก็จะมีเป็น เค้กอิลิกครับ สโลมาซาลาเปาครับ ยำโล โดนัทครับ ก็ข้อที่2นะครับก็จะเป็นสกุชชี่ที่มีกลิ่นหอมนะครับฮาก็จะเลือกเป็นตาเดเป็นปอมปอมแฮมสเตอร์นะ ก็คือ ชอบกลิ่นของมันนะ คือมัน slow มากแล้วเนื้อแบบดีมากนะ กลิ่นก็จะเป็นแบบเชอร์รี่เชอร์รี่แอปเปิลแอปเปิลนะ คือมันแบบ เฟจี้กระปี้กระเป๋ามากเลยนะทุกคน ก็คือเนื้อมันแบบดีมากนะครับ คืออยากจะถามว่ามีสกุชชี่ชิ้นไหนไหมที่แบบ เนื้อ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ คอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนะครับ เพราะฮาร์ดอยากได้นะครับ เพราะว่าถ้าชอบเนื้อแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลย3นะครับ ก็จะเป็นสกุชชี่ที่ไม่ชอบนะครับ สกุชชี่ที่ไม่ชอบของฮาร์ดก็คือแต่เดเป็นอีโมจิบันนะครับของคนอื่นนะครับ แบบมัน slow มากนะครับ แต่ของฮาร์ดดูสิ วีแววของความ slow ยังไม่มีเลยอะ คือไปดูในคลิปของแม่ค้าก็บอกเฮ้ยมันนุ่มนิ่ม slow นะครับ ใครซื้อก็คุ้ม แต่พอซื้อของจริงนะสิสกุชชี่ที่ชอบบีบนะครับ ก็จะเป็น Big Peach กอฟไอบลูมนะครับ ก็ กลิ่นหอมพีชมากๆเลยนะครับ แล้วแบบ slow มาก ก็ถ้าใครซื้อไปก็คุ้มแน่ๆนะครับ แล้วเนื้อก็แบบ แน่นด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลย คือแสงมันมาฝั่งเดียวต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็สกุชชี่ข้อต่อไปนะครับคำถามต่อไปก็จะเป็นสกุชชี่ชิ้นไหนที่แข็งนะครับ ก็ฮาก็จะเป็นมาสคอตญี่ปุ่นนะครับ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนะครับ ต้องขอประทานอภัยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นมาสคอตญี่ปุ่นนะ ด้านหลังก็จะมีลายเส้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบหน้าแมว ไม่ทราบว่าข้างหลังเป็นปีกหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็น ball chain นะเดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลย มันก็แบบแข็งๆนะ แต่ว่าน่ารักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลย มาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็คือแพ็กเกจอันไหนนะครับ ที่สภาพดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี้นะครับเราก็รู้แล้วนะครับว่าแพ็กเกจอันไหนนะครับ คือสภาพดีที่สุดนะครับ ก็จะเป็นตะเดเป็นแทงเกอร์นะครับ รุ่นใหม่นะ ก็แพ็กเกจคือมันดีมากไม่ยับเลยนะครับ แล้วก็แถมที่ปิดกาวนะครับ ยังปิดสนิทอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยยับมากนะ ก็น่ารักน่ารักนะครับ ก็จะมีเป็นแมวจีนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยว เรานะครับไปดูข้อไตปอดนะครับแน่งงใช่ไหมข้อต่อไปครับ ข้อสุดท้ายนะครับเขาถามว่าสกุชชี่นะครับคืออะไรนะครับ ก็เอาตามความเข้าใจของฮาร์ทนะ ก็คือสกุชชี่นะครับก็จะเป็นแบบ ฟองน้ำที่เป็นแบบเกรดดีนะ ก็จะเป็นแบบฟองน้ำที่บีบแล้วมันเกิดการขึ้นช้านะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมเอาไว้ตกแต่งเอาไว้ประดับเอาไว้เป็นของเก็บไว้สะสมดูเล่นๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สกุชชี่นะครับก็ แบบ มันน่ารักแล้วก็ ราคา ก็ค่อนข้างที่จะสูง เกินของเล่นทั่วๆไปนะครับ ก็สกุชชี่นะครับ แบรนด์แรกนะครับก็จะเป็นไอบลูมนะครับ ตอนที่ทำแบบอย่างสุ่มๆนะก็พวกเป็นหัวใจไอบลูมอะไรแบบอย่างนี้นะ พวกรองเท้าไอบลูมคือ เพิ่งคนที่เพิ่งมารู้จักสกุชชี่ก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็ แต่คนที่นำพาสกุชชี่มาดังนะครับ ก็จะเป็นบริษัทเบรดอนะครับ แล้วทีนี้ไอบลูมก็เลยคิด production นะครับ สร้างเป็นพวกตัวการ์ตูน พวกสโนวี่พวกสโนไออะไรสโนไอมีด้วยเหรอ พวกมิลลี่วิลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ช่วงนั้นไอบลูมก็เลยได้กระแสตอบรับที่ดีมากนะครับ แล้วก็ บริษัท เบรดอก็เลยแบบ ได้ทำเป็นรูปพวกเบเกอรี่ พวกเต่าเบรดออะไรที่ หลายๆคนรู้จักนะครับ แล้วก็สกุชชี่แบรนด์ไทยแบรนด์แรกนะครับ ก็ จะ เป็นชวานะครับ ที่ฮาร์ดเข้าใจอย่างนี้นะครับ ถ้าข้อมูลผิดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ เพราะว่าฮาร์ดก็ไปอ่านในเว็บในพันทิปนะครับ มาคือ เฮ้ย ดูมีความจริงจังมากๆ ดีใจ ก็วันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ อยากให้ฮาร์ดทำคลิปแบบไหนหรือรีวิวสกุชชี่อะไร บอกมาด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย